ได้ค่ะ ทีมที่สองของเราผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมที่สามนะคะ ถ้าเผื่อว่าได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนี่ก็คือกังวลกับเรื่องของการอ่านชื่อมากเลยนะคะ กับทีมนี้เลยนะคะ สัปปริวารานินะคะ เชิญค่ะ เซตเวทีหนึ่งนาทีค่ะ ถ้าเซตเวทีเสร็จแล้วให้สัญญาณเพื่อหยุดเวลานะคะ โอเค แล้วก็ให้สัญญาณอีกครั้งเพื่อพร้อมในการแสดง พร้อมแล้วเริ่มได้ค่ะ
แม่ทัพกองพันเรือเหาะ เรดวิงส์แห่งอาณาจักรบารอน เซซิลฮาวี
เด็กหนุ่มข้างถนนผู้มีความฝันที่จะมีเรือเหาะเป็นของตัวเองบ้าน โอ้โห ความต่างชั้นนี่มันอะไรกัน เออว่าแต่ แล้วเราจะมาสู้กันทำไมเนี่ย
เพราะว่านี่คือ Dissidia ยังไงล่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่ง Dissidia คูโป้เป้าหมายของที่นี่คือการต่อสู้ สู้ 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 และสู้ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็เริ่มสู้ได้คูโป้
โอเค ถ้างั้นก็เริ่มกันเลย
ฉันจะล้มนายด้วยดาบเล่มนี้
เฮ้ย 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 เย้
เฮ้ย
เย้
เปล่าประโยชน์
เฮ้ย เฮ้ย สตีล เสร็จฉันละ เอาให้
เพื่อลดจำนวน polygon และทำให้เกมสามารถ run ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางทีมงานจึงไม่ได้ปั้นใบดาบด้านในไว้คูโป้พูดง่ายๆคือเป็นดาบ dummy ยังไงล่ะคูโป้
อะไรกันเนี่ย
เจ้าหัวขโมย
ไม่ได้ขโมยสักหน่อยแค่หยิบมาใช้โดยไม่ได้ขออนุญาตเอง ฮะ รู้แล้วนะ นั่นก็มีดดัมมี่ เฮ้ยไงอันนี้ไม่ใช่ดัมมี่ละเนี่ย
เลิกเล่นได้แล้ว
เนี่ย โอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ
จบเรียบร้อยนะคะสำหรับทีมที่สามค่ะสัปปริวารานินะคะ Dissidia Final Fantasy นะคะ มีเวลาในการเก็บอุปกรณ์หนึ่งนาทีค่ะ โอ้โห ทีมนี้ถือว่ามีลูกเล่นเยอะมากๆนะคะ ยังเหลือดาบอีกหนึ่งอันนะ ยังเหลืออีกหนึ่งดาบ ไม่ใช่ดาบมัมมี่ด้วยนะอันเนี้ย <laughs> โอเคนะคะ เรียบร้อยหยุดเวลาได้เลยค่ะ